สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องบอททอล์กอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจ จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ ก่อนการรับชม ฝากติดตามช่องบอททอล์กด้วยนะครับ โดยวันนี้ผมได้ไปเจอคลิปที่น่าสนใจคลิปหนึ่งของชาวเวียดนาม ที่ได้มาทำคลิปเปรียบเทียบในหัวข้อที่ว่าเวียดนามกับไทย ประเทศใดรวยกว่ากัน ซึ่งเป็นคลิปที่ลงไว้เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเขาได้มีการเอาข้อมูลต่างๆ มาทำการเปรียบเทียบไว้ สำหรับคลิปดังกล่าว เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ในคำอธิบายนะครับ ซึ่งจากคลิปดังกล่าว ก็ได้มีชาวเวียดนามได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้อย่างไรบ้างครับ โดยเรามาเริ่มกันที่คนแรกที่เขาได้เข้ามากล่าวว่า ในประเทศของเรายังมีพื้นที่อีกมาก ในการพัฒนาการท่องเที่ยวในเวียดนาม ซึ่งอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยก็น่าเรียนรู้จริงๆ นอกจากผู้คนแล้ว หลายๆ อย่างก็ถูกกฎหมาย แม้แต่กระทั่งกัญชา ดังนั้นการท่องเที่ยวจึงเป็นจุดแข็งที่ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจที่สำคัญ ส่วนคนถัดมาได้มากล่าวว่า ประเทศไทยมีการกระจายความเจริญที่ไม่สม่ำเสมอ ทั้งหมดกระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพ ส่วนเวียดนามกระจายความเจริญทั่วถึง ทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ การพัฒนาเมือง และชนบทค่อนข้างสมดุล นั่นคือแรงผลักดันให้เกิดการพัฒนาที่รวดเร็ว ยั่งยืน เท่าเทียม และกลมกลืนกว่าประเทศไทย ขณะที่คนต่อมามีมุมมองว่าไทยนั้นรวยกว่าและเก่งเรื่องสื่อประชาสัมพันธ์ ดังนั้นการท่องเที่ยวจึงพัฒนาและมีการจัดการที่ดี ไม่มีปัญหาการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวอย่างเวียดนาม ถนนในแหล่งท่องเที่ยวของพวกเขาก็ดีกว่า รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มากกว่าในเวียดนาม จากนั้นก็มีคนมาตอบกลับว่าอย่างน้อยที่สุดประเทศไทยก็เป็นอิสระและพัฒนากว่าเวียดนามในทุกด้าน เพราะพวกเขามีการเมืองแบบระบบหลายพรรคผู้นำมาจากการเลือกตั้งของประชาชน ไม่ใช่พรรคการเมืองที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมา ส่วนอีกคนก็มาตอบกลับในมุมมองที่ว่าจริงอยู่การบริการที่ดีจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ แต่การท่องเที่ยวเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจทั้งหมด ถึงแม้เราจะอ่อนแอในอุตสาหกรรมนี้ แต่เราก็พัฒนาอุตสาหกรรมอื่น คอมเมนต์คนต่อมาครับ ต้องชื่นชมคนไทยที่ทำการท่องเที่ยวอย่างเป็นระบบ และมีการสื่อสารที่ดี จัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างเคร่งครัด และคุณภาพบริการที่ดีเยี่ยม เมื่อหันกลับมามองที่เวียดนาม ผมรู้สึกเบื่อและอยากบอกว่า ให้ดูเมืองตากอากาศมุยเน่ เพื่อเอาเป็นตัวอย่างในการพัฒนา ส่วนคนต่อมาได้มาตอบสั้นๆว่า แน่นอนว่ามันต้องเป็นประเทศไทย ในขณะที่คนต่อมาได้มากล่าวว่าเวียดนามเป็นประเทศที่ทำตามวัฒนธรรมเอเชียตะวันออก และประเทศไทยกำลังเดินตามเอเชียใต้ ดังนั้นผมเชื่อว่าเวียดนามจะแซงหน้าไทยในไม่ช้า เพราะประเทศที่ใช้ปรัชญาขงจื้อมักจะพัฒนาอย่างมาก และภูมิปัญญาเอเชียตะวันออกดีกว่าเอเชียใต้ ดังนั้นเวียดนามจะแซงหน้าไทย ไม่ช้าก็เร็ว ลองดูตัวอย่าง จีน เกาหลี ญี่ปุ่น เมื่อเทียบกับอินเดีย และประเทศไทย จากนั้นก็มีคนมาตอบกลับว่า ผมได้ยินประโยคนี้มาเป็นเวลากว่า 40 ปีแล้ว ตื่นได้แล้ว ซึ่งก็คล้ายๆกับคนถัดมาที่มากล่าวว่าคุณกำลังฝันกลางวันอยู่ ส่วนคนต่อมามาตอบกลับว่ารายได้ต่อหัวของไทยอยู่ที่ 8,000 ดอลลาร์ต่อปี เวียดนามอยู่ที่ 4,000 ดอลลาร์ต่อปี นักท่องเที่ยวชอบไปประเทศไทย และเมื่อมาเวียดนามครั้งแรก พวกเขาไม่อยากกลับมาอีก ขณะที่คนตอบกลับคนสุดท้ายมาตอบด้วยประโยคคลาสสิกของชาวเวียดนามว่า เพราะเมืองไทยไม่มีสงคราม จะเอาตัวเลขมาเปรียบเทียบกันได้ยังไง คอมเมนต์คนต่อมาครับ ในความคิดของผม ปัจจุบันไทยนำหน้าเวียดนามตามดัชนีชี้วัด พวกเขาทำการท่องเที่ยวอย่างเป็นระบบ และมันค่อนข้างท้าทายสำหรับเวียดนาม เรามีสิ่งที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนามากมาย ซึ่งคาดว่าภายในปี 2030 GDP ของเวียดนามจะสูงถึง 750,000 ล้านเหรียญสหรัฐ จากนั้นก็มีคนมาตอบกลับว่า คุณต้องคิดว่าในปี 2030 ประเทศไทยจะนั่งนิ่งๆ แล้วให้เวียดนามวิ่งผ่านไปง่ายๆเหรอ ส่วนคนถัดมาได้มากล่าวว่า GDP ของเวียดนามจะแซงหน้าไทยอย่างแน่นอน เพราะตอนนี้ไม่ห่างกันมาก จำนวนประชากรเวียดนามก็มากกว่า 1 เท่าครึ่ง ศักยภาพยังมีอีกมาก อย่างไรก็ตาม หนทางอีกยาวไกล ในการก้าวข้ามกับดักรายได้ปานกลาง เพื่อไม่ให้ติดอยู่อย่างเช่นไทย ในขณะที่คนต่อมาได้มากล่าวว่าไทยเหนือกว่าเวียดนามในด้านเศรษฐกิจ แต่เวียดนามกำลังตามหลังอย่างรวดเร็ว และคาดว่าจะตามทันภายใน 5-10 ปีข้างหน้า แม้ว่าประเทศไทยจะมีภูมิหลังทางการเมืองที่เสียเปรียบเมื่อเทียบกับเวียดนาม แต่ในด้านอื่นๆ เราก็จำเป็นต้องเรียนรู้เช่นกันโดยเฉพาะในด้านสิ่งอำนวยความสะดวกและโครงสร้างพื้นฐาน และพวกเขายังทำการท่องเที่ยวได้ดีกว่าเวียดนามอีกด้วย กีฬายังเป็นส่วนสำคัญในการยืนยันตำแหน่ง และความแข็งแกร่งของประเทศ เวียดนามกำลังทำได้ดีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และหวังว่าจะทำได้ดีในโอลิมปิกเพื่อไล่ตามอินโดนีเซียและไทย จากนั้นก็มีคนมาตอบกลับว่าเวียดนามมีจุดแข็งที่สามารถช่วยให้ประเทศแซงหน้าไทยได้เร็วขึ้น นี่คือความจริงไม่ใช่ภาพลวงตา นโยบายเศรษฐกิจของเวียดนาม มีการวิจัยและวางแผนอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ และมั่นคงกว่าไทย การเมืองนิ่งกว่าไทย ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ดีกว่าไทย แรงงานมีมาก ระดับการฝึกอบรมที่ไม่ด้อยกว่าไทย ต้นทุนต่ำ แรงงานก็ถูก ขยายความสัมพันธ์ทางการทูตและลงนามเขตการค้าเสรี อีกหลายฉบับ ส่วนคนต่อมามีมุมมองว่าถ้ารวมเอาสถิติรายได้จากการท่องเที่ยวไทย ตอนนี้คงพุ่งสูงลิ่วแน่ๆ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ในแง่ของเสถียรภาพทางการเมืองและความมั่นคง เวียดนามเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ในแง่ของเศรษฐกิจ โครงสร้างพื้นฐานและความมั่นคงทางสังคม ยังต้องใช้ความพยายามอีกมาก ในขณะที่คนต่อมาได้มากล่าวว่าประเทศไทยมี GDP ที่สูงกว่า แต่จำนวนประชากรน้อยกว่า มันชัดเจนอยู่แล้วว่าใครรวยกว่ากัน ซึ่งคนต่อมาก็มีมุมมองว่าเวียดนามพยายามปรับปรุงหลายๆด้าน ซึ่งอีกไม่กี่ปีเวียดนามจะสามารถแซงไทยในทุกๆด้าน ส่วนคนต่อมาได้มากล่าวว่าเวียดนามมีประชากรวัยทำงานสูง แต่การศึกษาของเรายังตามหลังไทย และประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่มาก อัตราของอาชญากรอายุน้อยนั้นสูงมาก หากไม่ได้รับการปรับปรุงการศึกษา เวียดนามจะไม่มีทางผ่านประเทศไทยไปได้ ในขณะที่คนต่อมาได้มากล่าวไม่เห็นด้วยกับคลิปว่าการเปรียบเทียบความสกปรกของคนอื่นกับของคุณ มันก็เหมือนกับการเอาห้องน้ำของเพื่อนบ้านไปเทียบกับห้องนอนของคุณเอง ซึ่งก็คล้ายกับคนต่อมาที่ได้กล่าวว่า พวกเขามาที่นี่เพื่อซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตของพวกเรา แล้วทำการรวมกิจการต่างๆ เป็นของพวกเขาอย่างต่อเนื่อง ส่วนอีกคนก็มากล่าวอีกว่ามันเป็นการเปรียบเทียบที่ไร้สาระ เวียดนามด้อยกว่าไทยมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยเป็นพี่ใหญ่ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะที่คนต่อมาได้มากล่าวว่า ปัจจุบันคือไทย แต่อนาคตคือเวียดนาม เพราะเราจะไล่ตามทัน เดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยคอมเมนต์นี้นะครับที่เขาได้มากล่าวว่า โลกรู้จักประเทศไทยมากกว่าประเทศเวียดนาม พวกเขามีชื่อเสียงมากมาย ต่างประเทศจึงมักมาเมืองไทยเพื่อร่วมมือ หรือสร้างกองถ่าย พวกเขามีชื่อเสียงระดับโลกในด้านเทคโนโลยีเกี่ยวกับการแปลงเพศ พวกเขาสร้างภาพยนตร์ที่มีคุณภาพ และ IQ ก็ดีกว่าเวียดนาม อย่างเช่นหนังเรื่องฉลาดเกมโกง เราดูหนังของพวกเขา แต่ไม่เคยดูหนังของเวียดนาม ซึ่งมันทำให้พอจะเข้าใจได้ว่าใครเก่งกว่าใคร จากนั้นก็มีคนมาตอบกลับว่า ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ผมเป็นคนเวียดนามที่รักเวียดนามมาก แต่อยากให้เรากล้า มองความจริงปราศจากอคติ ผิดผิด เมื่อผิดก็กล้ายอมรับแล้วแก้ไขให้ถูกต้อง พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อพัฒนาประเทศ ประชาชนมีความสุข หน่วยงานทุจริตน้อยลง ครับ สุดท้ายนี้ หากท่านมีความคิดเห็นอย่างไร หรือต้องการแนะนำช่องบอททอล์กสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ซึ่งความคิดเห็นทั้งหมดนี้ ใช้การแปลภาษาด้วยระบบอัตโนมัติ หากมีข้อผิดพลาดจากการแปล ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ